เมืองหนองบัวก็ออกสีผู้ไปกับตรงเมืองหนองบัวนั่นว่ะ
กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จาก้อฟ้ามาอยู่ที่บ้านหนองแจงน้อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมมื้อนี้ก็มาอยู่ที่เอ่อคอกเสียเสียบอยควายงามนะครับผม อ่า มื้อนี้ก็พามาเปิดราคาควายนะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าของเพิ่นบอกข้อมูลควายนะครับอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สองปีเจ็ดเดือนจ้ะ
สองปีเจ็ดเดือนนะครับเขาเป็นลูกเต้าเล่าไผ่หูจักบ่ครับนี่
จ้ะ ลูกแม่บ้านๆเลยจ้ะ
อ๋อพ่อมันเด้
พ่อกับพ่อบ้านๆ
นี่
จ้ะ
โอ้แต่ใหญ่ดีเนาะครับเนาะกระดูกใหญ่ดี
ไงบัว หน้าเขาคือแม่
เหลี่ยมโตใส่ได้แล้ว อันนี้ความสูงวัดได้เท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสามหกสามเจ็ด
ร้อยสามหกสามเจ็ด
ร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดสำหรับผู้ใดต้องการเอาไปคุ้มฝูงนะครับผมเนาะ เพื่อผู้ใดอยากได้เอาไปเป็นพ่อทัพนะครับมีควายตัวเมียหลายๆเอาไปเป็นพ่อทัพก็ถือว่าโอเคเลยนะครับควายตัวนี้เพราะว่าเบิ่งกะกระดูกมันเหลี่ยมโตมันนะครับ วงเขากวางนะครับ
เปล่าขืน
นี่เบิ่งอ่องโอ้โห
เปล่าขืน
หน้าเอิกครับพี่น้องหน้าเอิกไงครับ นี่รถมาครับ รถมานะครับพี่น้อง นี่ครับผม
ไอออกไทยเอาแล้วค่ะ
โอ้กระดูกไงอีดี สูงร้อยสามหกสามเจ็ดนะครับเนาะความสูงนะครับ
แม่จ้ะ เอาลงมา
วัดจากไรหนานะครับ
เออ
เดี๋ยวตำแหน่งขวัญยังไงครับเดี๋ยวให้เบิ้งบันไทยครับพี่น้อง
ให้เบิ่งมันท้ายเลยเบิ่ง
เอ้ครับ โอ้บันไทยดีครับพี่น้องบานบานดีครับบานดีเต็มดี โคนหางก็เต็มดีครับบ่ยุบบ่หยังครับ เบิ้งไข่ครับพี่น้องกระสองไข่นะครับตีบ่วะบ่คืองวดหรอกเนาะ
จับได้เลยครับ
นี่ครับพี่น้องสองไข่
คุณครับเชียงครับ
ไข่ดำครับพี่น้อง
พ่อเอิ้น
นี่โอ้บันไทยเต็มดีเนาะ เออเป็นตาไปไปเป็นตาพอพันอยู่ครับผม
คุณ ขี่หลังได้ได้จ้ะเนี่ย
ขี่หลังได้เอาโชว์
ขี่หลังได้โชว์ดู
โชว์ไหม
ตัวกินเยอะ
<laughs>
เถือลูกพี่ถือกันเออ
นำเสนอต้องนำเสนอให้ครบนะครับบอกว่าขี่หลังได้ก็ต้องขี่ได้นะครับนี่
เนี่ยขี่หลังได้ ขี่หลังได้แล้ว
โอ้กระดูกใหญ่ดีเนาะควายตัวนี้
นะลูก
ถ้าความสูงสูงหลายกว่านี้โหแจ่มเลยเนี่ยเนาะ
อ่า
เออ ครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้นี่จะเปิดราคาให้ฟังนะครับผมว่าตัวนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่นะครับ
เอาเดี๋ยวไป
เอาคนเปิดราคา
เดี๋ยวนะ เป็นราคาเท่าไหร่ ห้าหมื่นเก้าห้าร้อยจ้ะ
อ่าเปิดราคาไว้ห้าหมื่นเก้าพัน ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยดิ
แม่จ้ะห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยต่อรองได้จ้ะ
อ่าห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับกับต่อรองได้แล้วก็มีบริการรับส่งพร้อมนะครับผม
แม่จ้ะมีรถรับส่งจ้ะ
อ่า มีรถรับส่งนะครับผม ถ้าเกิดผู้ใดสนใจเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับคุ้มฝูงนะครับ ก็ถือว่าโอเคได้นะครับนี่สามอ่องนะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งอ่อง อ่าอันนี้แก้มจำนะครับ ตาแต้มนะครับแก้มจำนะครับชัดเจนแล้วก็อ่องนะครับ หนึ่งสองสามสามอ่องชัดเจนนะครับพี่น้องครับ นี่กระทูขา กระทูแข้งทูขาเลี่ยมโตผมว่าโอเคเลยนะครับควายตัวนี้ครับผม เป็นตาไปพัฒนาอยู่ครับผมเพราะว่ากระดูกเขาใหญ่แล้วก็เลี่ยมโตดีนะครับผม นี่ถ้า ความสูงกับร้อยสามหกสามเจ็ดนะครับ
สามหกสามเจ็ด
ถ้าควายตัวนี้สูงจากร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนี่โจ้โคตรสุดเลยพี่น้องเลย
วัดเบิ้งอะไรครับผมวัดครับ
อาวัดพร้อมไหมอาวัดให้เบิ้งพร้อม
ครับถึงจะชัดครับ
โอ้กระดูกผมมักกระดูกกับหน้าเอิกมันนะพี่น้อง เนี่ยควายมันต้องได้อย่างเสียพี่น้องเอาเป็นตาไปเป็นพอทับคักแต่เป็นตัวแม่นี่โอ้หลายบาทเลยเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง
ไปเลยไปข้างล่างเลย
เอ เอครับผม เดี๋ยวเบิ่งเส้นครับ นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง ระดับกล้องอายุประมาณนี้นะครับผม ร้อยสามหกสามเจ็ดบอต่ำกว่าร้อยสามห้าแน่นอนครับประมาณนั้นนะครับ นี่อยู่ประมาณร้อยสามหกสามเจ็ดนะครับ
เอาตัวนั้นมาผูก
ไปเลยหาหมื่นเก้าพันห้าร้อยโ
แม่จ้ะ
แมน
ทรได้ที่เบอร์โทรได้ครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดแปดห้าสามครับ
แปดแปดห้าสามนะครับผมปัจจุบันนี้จะฟ้าเปิดตัวเมียเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ แมนครับผมถูกแม่ครับ
อ่าเดี๋ยวเอาตัวเมียครับตัวผู้ไปแล้วนะครับพี่น้อง
อ่าลงมา
ไปลูกไปเชื่องครับนี่ใส่เชื่องชี้ได้ครับชี้โชว์แล้วครับ
เอาเอาบัตรเอาเอาตัวแม่ตัว ตัวแม่นะ
เดี๋ยวให้เพื่อนเอาตัวเมียมาให้ครับพี่น้อง
ตัวผู้ไม่พูดได้ละ
ตัวเมียกำลังอาบน้ำอยู่ครับ
เดี๋ยวนะอาบน้ำ
นี่ครับตัวผู้ กระดูกใหญ่ดากเต็มดีครับพี่น้อง นี่ครับตัวแม่มาแล้วบัดนี้นี่เป็นไหมพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นจัดท่าให้ครับ ท้องบ่นี่
ท้องได้สองเดือนที่สามเดือน
อ๋อ ทับโตมาจิ
ครับเอียงกว่าอ้วนเอาไปไปเอาใบอยู่
ทับโตมาทำผสมเทียม อ๋อผสมเทียมเหรอ
แม่แต่ผสมเทียม
โอ้ผสมเทียมครับพ่อแม่พี่น้อง เออจัดยิงของสิเออเออดึงเลยเออ
ยินดีลูก
ขานะขาหลังหน่อยนึงเหยียดเหยียดดีๆจับสองเขาเลย
ขาหลัง
เดี๋ยวนั่งนั่ง ให้เพิ่นเพิ่นกำลังไปเอาใบผสมมาให้นะครับผม
ตัวนี้ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยครับ
อ่า ตรวจท้องแล้ว
แมนครับผมครับผม
อ๋อ ตรวจมาจากเขาให้ตรวจน้ำเขา
ตรวจน้ำเฮาเลยครับผม
อ๋อนี่โอ้ทอง เบิ้มพันล้านนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ได้กำลังจะเข้าสามเดือนครับผ่านรอบแล้วครับ
น้ำเชื่อแยกเพศพร้อมบัตรทีโทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผสมแยกเพศไว้พร้อมครับตัวเนี้ย น้ำเชื้อแยกเพศตัวแรกเมืองไทยนะครับน่าจะ เอ่อใส่น้ำยาให้เฟื่อพัดนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคาดว่านะน่าจะแม่นแล้วครับพี่น้องเพราะว่าไทยยังไม่มีเทคโนโลยีที่จะแยกเพศได้เหมือนเมืองนอกนะครับเกี่ยวกับงัวนะครับ เพิ่นน่าจะใส่น้ำยาให้เฟื่อพัดนะครับผมซอยได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับอันนี้หลอดเขานะครับเดี๋ยวพี่น้อง เบิ้มพันล้านนะครับ นี่เบิ้มพันล้านนะครับผสมวันที่เท่าไหร่วะนี่ วันการผสมยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับ นี่ครับตรวจท้องเรียบร้อยวัสันครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าโอเคครับนี่เบิ้งตรงไขว้กันครับอาทิตย์นี้ รถมาครับ พาลาพาลา
หางหาง หางเขา เออนั่นละ
นี่ครับ จะให้เบิ้งรอบๆตัวควายนะครับผม
เออยืนสวยๆยืนสวยๆยืนสวย
ลูกยืนสวยลูกยืนสวย
ยืนสวย
นี่บันทายครับอ่าได้จักลูกเลยนี่
ไปสาวเนี่ยช่องแรกกันนี่
ควายสาวท้องแรกนะครับ
แมนเพิ่งกันเขาเลยครับเพิ่งกันเขาเลย
โคนหางไงดีครับพี่น้อง โคนหางไงดีครับ ดากอะโอเคนะครับบานได้อยู่ครับผมแต่โคนหางไงดีดีครับพ่อแม่พี่น้องตัวนี้
ยืนสวยยืนสวย
ยินดีๆลูกเออ นี่ครับ อ่าความสูงความสูงตลับเมตรมา อ่าเดี๋ยวให้เพิ่นวัดความสูงให้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กน้อยมา
รถวิ่งเยอะหน่อยนะครับ
เลยไปเลย บอ
มันไม่เตะครับมันไม่ใช่งัว <laughs> เดี๋ยวให้เพิ่นวัดความสูงครับ
สวยลูกยืนสวย
โอ้ยบ่ค่อยได้จับ
เป็นหมูเขาคอกเลยอะ
แต่เริ่มเชื่อง ร้อยสามสิบเจ็ดเด้อ
อ่ะเบิ่งนะครับเบิ่งตอนนี้นะพี่กระโบนะสามเจ็ดบ่
ประมาณร้อยสามเจ็ด
อืมช่องแรกเบิ่งกันเขาเลยนะครับ
ร้อยสามบ่ต่ำก็ร้อยสามหาครับพี่น้อง
แม่น
ประมาณร้อยสามหกร้อยสามเจ็ดนะครับพี่น้อง บ่ต่ำก็ร้อยสามหานะครับถ้าอยากให้เพื่อนเอาชัดเจนแบบระดับดีๆก็จังโทรมาให้เพื่อนวัดให้อีกเทื่อนะครับผมอันนี้ถ่ายคลิปวัดให้เห็นในคลิปนะครับผม
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวให้ครับเบิ่มพันล้านนะครับ ทองแยกเพศของครับเบิ่มพันล้านอ่าตัวนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าใดครับผม
แปดสิบเก้าครับ
เปิดราคาไว้แปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
แปดหมื่นเก้าจ้า
ต่อได้พันหมื่นเต้า
แปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับผู้ใดค่าล้มดีๆต่อรถครับพี่น้อง
ต่อให้
ต่อได้หลายครับผมแล้วก็มีบริการรับส่งพร้อมนะครับผม
บริการรับส่งฮอดบ้านให้จ้ะ
อ่ามีบริการรับส่งถึงที่นะครับผมอยากให้เบิ้งเขาเบิ้งหนาครับ บางหันเขาเบิ้งทางถ่ายแล้วเขาเบิ้งหนากันครับ อันนี้ก็ตาแก้ม อย่างก่อนว่าตาแต้มแก้มจำเออ
เออแต่
ตาแต้มอยู่นะครับพี่น้อง
แม่น
ผมลืมสูตรครับผม นี่แก้มกระจำครับ อยากให้เบิ้งอ่อง นี่สามอ่องนะครับ สองอ่องด้านล่างเลยกับอ่องหนึ่งทึ่งๆนะครับเป็นสามอ่องนะครับ
ไอ้หีมันแม่กว่าหีมันใหญ่หมด
<laughs> นี่ครับ เปิดราคาไปแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เบิ่งยังอีกวะควายอะ เบิ่งนมเนาะบันไดอีกอันนึงเออเบิ่งนมอีก
เบิ่งนมเบิ่งนมได้เบิ่งติ่งอิหยังเบิ่งว่ามีตำหนิบ่
นี่ครับพี่น้องนมนะครับอย่าตีกล่องไข่นะ สี่หัวนั่นเนาะ สี่หัวละ ไอ้ครับเออสี่หัวพี่น้องนี่หีเขาครับ ให้เบิ่งหีนะครับเพื่อผู้ใดมัก <laughs>
เตรียมตำรวจนาตีหางคนเบิ่งนะ
ตีหางความจะตีบ่ล่ะ
แม่จริงหมด
เออเอาเอาเอา
ไม่ไป
เนี่ยครับ เหมือนกันจังขอคลิปขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่น้อง add ไลน์ add เฟซได้นะครับผมถ้าเกิดผู้ใดสนใจควายตัวแม่ตัวนี้นะครับกับตัวผู้ตัวนั่นนะครับ
จ้า
สามารถโทรได้ที่เบอร์โทรได้ครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดแปดห้าสามจ้า
แปดแปดห้าสามนะครับผม เสี่ยบอยนะครับผมอยู่ที่บ้านหนองแจ้งน้อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมวันนี้ก็ขอปิดการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ